หกหนึ่งก็หกสองหกสอง
หกหนึ่ง ปกติเขาปล่อยเหรียญเท่าไหร่
ตอนแรกใส่สองพันห้า
ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วนะ
เดี๋ยวนี้เจ็ดพันน่ะ
นะ เจ็ดพันแล้วต้องขึ้น รุ่นรุ่นแรกไหมอย่างเงี้ยหกอ๋อหกหนึ่ง
เนี่ยก็เก็บเก็บไว้เถอะเนี่ยของวัดน่ะเก็บไว้เถอะได้ใช่ไหม ถ้ามันดังมันดังจากวัดนะมันจะดังจากเซียนนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะอนาคตกันยาวไกลมันดังจากวัดนะมันจะดังจากเซียนนะ
เป็นของ เจ้าของวัดใช่ไอเซียนเขาก็ปั่นของเขาแล้ว
ก็นี้เรียนของโบสถ์เนี่ยเดี๋ยวนี้ต้องหมื่นห้าเนี่ยหากันที่ไหนเล่า
เนอะ ไม่มีละ
เหรียญดำๆอย่างนั้นน่ะ
เนอะเหรียญธรรมดาเลยเนาะ
เออ ธรรมดาดำๆมันน่ะ
วัดสร้างวัดเยี่ยว
น่าเหรียญดำๆเหรียญเนี่ยลองไปหาดูที่น่ะเป็นหมื่นทั้งนั้นน่ะ
อันนี้เป็นรุ่นไหนอะ
คุณสร้างพระลานะครับ
ตลาดรุ่นเนี้ยแต่ไม่ได้ลงสีลงอะไรนะ
เออไม่ลงสี
อ๋อ โอ้เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอา